ก็เดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับ Hinomoto E ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม แรงสองสูบสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ รุ่นนี้ยอดนิยมนะครับ ฉีดเฉียง นี่ครับสตาร์ทง่ายนะครับเนี่ย ไม่มีตัดต่อนะครับเนี่ยขับให้ดูเลย ครับ วิ่งดีนะครับขับดีไม่มีหอนนะครับเนี่ย รถไถพร้อมใช้นะครับเราพร้อมโชว์ นะครับ Hinomoto E ยี่สิบสาม นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ คันนี้ นี่เลยนะครับรถไล่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเวทหน้านะครับมีให้พร้อมสีสันเดิมนะครับสวย เออไม่ขี้เลนะครับไม่มีรั่วซึม นะครับพร้อมใช้งาน เนี่ยไม่หอนไม่อะไรเลยนะครับเครื่องดีไม่มีไอ นะครับ ระบบเบรกนะครับต่างๆใช้งานได้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ เกียร์ไม่มีหลุดนะครับ จัดไปเลยนะครับคันนี้ ก็นะครับสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ อีกเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ดูรถแล้วก็ทดลองขับนะครับได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ วันนี้นะครับขอจบรีวิว Hinomoto E ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม แรงของสูบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ